นายส่งที่อยู่บ้านมาให้ฉัน ฉันจะอ่านให้เขาฟังว่า อืม แล้ววางสาย ฉันจะเก็บคนในแผนของฉันไว้ สุวีห้าวเป็นห่วงโซ่ที่ขาดไม่ได้ และฉันไม่เคยสงสัยในมิตรภาพของเรา ความรู้สึกกังวลนั้นอยู่ได้ถึงเช้าวันรุ่งขึ้น สุวีห้าวสวมสูท ใส่แว่นดำที่ฉูดฉาดจนแสบตา ยืนขวางหน้าประตูบ้านฉัน เฮ้ย นายรีบกลับบ้านขนาดนี้ ที่แท้ก็โดนซ้อมมานี่เอง เขาเห็นฉันที่เต็มไปด้วยบาดแผลทั้งตัว ก็ทำเสียงจิจิพูดตามจริง ไปสี แอบไปเจอเมียใครมาแล้ว ถูกผัวจับได้คาหนังหน้า มันยังไม่เคยพูดอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเลย ฉันเล่าต้นเรื่องให้ฟังยิ่ง ฟังหน้ามันยิ่งมืดมน แม่มันน่าจะเรียกฉันกลับมาด้วยกันกับคุณปู้ตั้งแต่วันก่อนแล้ว ฉันโบกมือบอกว่าตอนนี้ไม่พูดเรื่องพวกนั้นแล้ว เงินในรถล่ะ ซุยเฮาพาฉันไปเปิดประตูรถด้านในนั่งลง ชายฉกรรจ์สองคนเหมือนยักษ์เฝ้าประตู ฉันเห็นว่าคุณมีเรื่องอะไรเลย สั่งคนสองคนจากบริษัทพ่อฉันมาดู กล้ามเนื้อดูดีมาก ทุกคนเคยขึ้นสังเวียนสวีห้าวทำหน้ายิ้มอย่างพอใจมากเกินพอแล้ว น้ำใจเกินพอแล้ว มีแค่สองคนนี้ตลอดเลยเหรอ ผ่านประตูรถไป ฉูห้าวชี้ไปที่เด็กสาว สองคนที่กำลังวิ่งเล่นอยู่บนถนน ฉันมองดูดีๆ ก็เห็นว่าพวกเธอวิ่งตามหวังเยียนหยาจริงๆ ฉันจึงพยักหน้า พี่น้องลงมือเลย ชายร่างใหญ่สองคนที่รออยู่แล้ว ก็ถือใบปลิวเดินเข้ามาด้วยรอยยิ้ม เปิดร้านใหม่ ลดราคาครั้งใหญ่ ไอโฟน รุ่นล่าสุด มีบัตรนักศึกษา เพียง เก้าสิบเก้า หยวน สาวสวยสองคนลองมาดูหน่อย สิ เห็นพวกเธอ ลาช้า ชายร่างใหญ่ก็พูดเสริมว่า ในร้านยังมีจับฉลากรุ่นโชค ลองเสี่ยงดวงดูหน่อย สิ ฟรีทั้งหมดเลยนะ เหยื่อหอมยวนใจเกินไป จนทำให้พวกมันหัวปั่น ดีใจรีบตามไปรอบๆ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเข้าไป ในร้านทันที เสียงดังสนั่นประตูปิดลง ฉันนั่งอยู่ตรงกลางอย่างสบายๆ มองสีหน้าของพวกมันที่ซีดขาวด้วยความกลัว ทำไมถึงเป็นแกแกคิดจะทำอะไร ฉันหยิบมีดสับกระดูกขึ้นมา แสงเหล็กเย็นวาบสะท้อนบนใบหน้าพวกมัน ดาวซีว่า ฉันจะทำอะไร ฉันเข้าใกล้พวกมันที่กำลังกรีดร้องและถอยหลังไปเรื่อยๆ จนกระทั่งหลังชนกำแพง ไม่มีทางหนีอีกต่อไป แก่ก้าวพวกเรา แกก็ต้องติดคุก ลาตัวหนึ่งร้อง แกก็จะติดคุก ฉันยกไหล่ขึ้น สองต่อหนึ่ง ฉันก็ไม่ขาดทุน พวกมันก็ตระหนักในที่สุดว่า ฉันตั้งใจจะอ้าจริงๆ พวกมันกรีดร้องด้วยความตื่นตระหนกกราวกับว่า ฉันศึกษาแล้วไม่มีใครช่วยชีวิตฉันเลย ฉันยืนอยู่ตรงนั้นปล่อยให้พวกมันกรีดร้องประมาณสามนาทีต่อมา เสียงแหบแห้งของฉันก็ดับลง ฉันหวังว่ามันจะดับไป ฉันไม่ต้องการให้ย่าฉัน ฉันคือหวังเยียนยา พวกมันทำตามคำสั่งของฉัน ถ้าไม่ฟังก็จะเล่นงานพวกฉัน ฉันรู้ว่าฉันผิดแล้ว ฉันรู้ว่าฉันผิดจริงๆ พวกมันคุกเข่าข้างซ้ายและขวา กอดขาฉัน ฉันเตะพวกมันทีละคนออกไป ฉันพูดคำเหล่านี้เพื่อบอกยมบาล ฉันยกมีดขึ้นฟันลงตรงๆดังลั่น ใบมีดฟันลงบนกำแพงประกายไฟกระจายออกมา ในเวลาเดียวกันกลิ่นไม้รุนแรงก็ลอยขึ้น พวกมันฉี่รดกางเกงจากห้าวเจีย แกล้งทำเป็นเพิ่งตื่นนอน หาวปากกว้างยาวเหยียด เดินออกมาจากห้อง อู่เฉินตายแล้ว เจ้าเล่นอะไรอีกแล้วเนี่ย พอเห็นมีดในมือฉัน เขาก็สะดุ้งเฮือกไอเว เจ้าคิดจะจัดการพวกมันจริงๆหรอ ฉันหน้าเย็นเฉียบ เรื่องนี้เจ้าอย่ามายุ่ง เขาเอื้อมมือไปคว้ามีด ไม่ใช่ว่าตกลงกันแล้วหรอ ทำไมถึงปล่อยไว้ล่ะ เขาแตะหัวเด็กสาวสองคนที่นอนอยู่บนพื้น พวกเจ้าเป็นผู้เยาว์ไม่ใช่หรอ เห็นสีหน้าของซูห้าวเหมือนอยากช่วย ดวงตาของพวกเขาส่องประกายระยิบระยับ พยักหน้าอย่างรัวเร็ว ใช่ครับท่านพี่ พวกเราเป็นผู้เยาว์ ทันทีหลังจากนั้น คำพูดของซูห้าวก็ทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนตกไปในหลุมน้ำแข็ง ดีแล้ว ไววะภายในของผู้เยาว์ขายได้ราคาดีนะ เสียงสับเนื้อดังขึ้นอย่างถูกจังหวะ แก๊ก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  ฉันตะโกนเบาๆ อยากให้คนทั้งโลกรู้ว่า แกกำลังแล่เนื้อคนอยู่เหรอ ชายร่างใหญ่โผล่หน้าออกมา มือยังถือมีดที่หยดเลือดอยู่ ฉันรู้แล้ว พูดน้อยๆหน่อย รีบจัดการสองคนนี้ให้เสร็จ ฉันยังต้องดูฟุตบอลอีก มองพวกเขาสั่นเทา ดวงตาเบิกกว้างด้วยความกลัว ในใจฉันมีความสุขอย่างสุดซึ้ง จากนั้นห้าวก็สั่นเทา เขาคงกลัวฉันรีบหยิกเอวเขาเบาๆ เขาหายใจเข้าลึกๆ หน้าแดงก่ำ ยิ้มเหมือนร้องไห้ พี่คะ มันลงมือแล้ว ฉันไม่ตีเฉินเสี่ยวเตา พวกเขาเริ่มหันมาฟ้องร้องกันเอง คนหนึ่งชี้มือไปที่ Input Sentence เด็กอีกคนตะโกนว่าตัวเองเป็นคนขังเฉินเสี่ยวเตาไว้ในห้องน้ำ เด็กอีกคนตะโกนว่าเธอเป็นลูกของคนนั้น แล้วหันมาอธิบายกับฉันว่าพี่อย่าเชื่อเธอเลย เธอชอบผู้ชายคนหนึ่งในห้องเรียน แต่ผู้ชายคนนั้นมักจะคุยกับเฉินเสี่ยวเตา เธอเลยหึงและสั่งให้พวกเราลงมือ ก็เลยรู้ว่าไม่ใช่แค่ครั้งเดียว ฉันบีบมือแน่นกำลังจะจับผม เธอโขกับกำแพง แต่ซูห้าวจับฉันไว้แน่นแล้ว ส่ายหัวว่าอดทนหน่อย อย่าทำลายเรื่องใหญ่ ฉันปล่อยพวกเธอไปก็ได้ ฉันพูดให้พวกเขาก้มลงกราบที่เท้า ฉันจนถึงกับซาบซึ้งจนอยากจะก้มหัวลง พี่คะหนูรู้เลยว่าพี่เป็นคนดีจริงๆดีตรงไหนของแม่เธอฉันเปิดกล้องโทรศัพท์จับภาพเสียงเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็งพวกแกทำอะไรกับเสี่ยวเต้าบ้างตอนนี้ทำใหม่ให้หมดเลยนะฉันต้องการคนที่มีปฏิกิริยาเร็วมากตบหน้าอีกคนอย่างแรงจนตาพร่ามัวหน้าบวมทันทีหนูคิดว่าหนูกล้าตบฉันเหรอเธอพุ่งไปจับผมอีกคนแล้วตอบโต้ด้วยการข่วนหน้าดึงหัวถมน้ำลายใส่หูทั้งสองคนต่อสู้กันอย่างบ้าคลั่งไม่มีใครยอมใครจากห้าวที่ตาเป็นประกายสองหนุ่มใหญ่ในห้องก็ยื่นคอออกมาดูอย่างตั้งใจเหมือนดูหนังแอคชั่นไม่นานร่างกายของพวกเธอก็ไม่มีส่วนไหนที่สมบูรณ์อีกต่อไปแม้จะเหนื่อยล้าจนหมดแรงพวกเธอก็ยังคงจับผมกันแน่นตาเบิกกว้างราวกับจะระเบิดลูกตาคงมีเรื่องแค้นส่วนตัวแน่ๆยังไม่พอฉันพูดอย่างเย็นชาว่าพวกแกเคยฉีกเสื้อผ้าของเสี่ยวเต้าใช่ไหมพอได้ยินอย่างนั้นพวกเขาก็พุ่งเข้ามาทันทีว่าฉีกเสื้อผ้าของอีกฝ่ายมือไม่พอแรงพวกเขาก็ใช้ฟันกัดฉีกจากห้าวเหลียวมองไปข้างๆส่ายหัวอย่างผิดหวังไม่มีอะไรดีเลยฉันถ่ายคลิปนานกว่าหนึ่งชั่วโมงก็พอแล้วดึงประตูม้วนขึ้นไปพวกเขาก็รีบหนีไปอย่างบ้าคลั่งไม่กี่ก้าวก็ล้มลงกับพื้นหน้ากระแทกพื้นอย่างแรงไม่มีแรงลุกขึ้นได้ก็คลานออกไปบนพื้นดินทิ้งรอยสีเหลืองแดงสองเส้นยาวเหยียดนั่นคือเลือดสีเหลืองคือปัสสาวะก็สกปรกสมกับที่คาดไว้จริงๆไม่ถึงชั่วโมงพ่อแม่ของพวกสัตว์รบก็พาตำรวจมาถึงหน้าประตูตอนนั้นเรากำลังกินซี่โครงหมูอยู่เลยเขาพุ่งเข้ามาต่อยฉันหนึ่งทีเรื่องนี้เกิดจากพวกมันเป็นฝ่ายหาเรื่องก่อนฉันยังไม่ทันได้ตอบโต้เลยสวีห้าวที่อดทนมานานก็รีบยกหม้อซุปซี่โครงร้อนๆสาดใส่หน้าเขาตรงๆสองบอดี้การ์ดก็แตกคนละทีชายวัยกลางคนสองคนอ่อนแอเกือบถูกเหยียบแบนเลยสองตัวเหี่ยนี่เป็นคนได้ไม่ถึงสองวินาทีก็ล้มระเนระนาดอยู่บนพื้นร้องครวญครางเหมือนหมูถูกเชือดทำอะไรกันเนี่ยมีฉันอยู่ด้วยไหมเนี่ยฉากซาตานพุ่งเข้ามาดึงพวกเราออกไปคนที่คุ้นหน้าคือคนที่มาบ้านฉันเมื่อวันก่อนเพื่อเป็นคนกลางใกล้เกลี่ยกับตำรวจพวกมันลงมือก่อนฉันบอกว่ามีคนแจ้งว่านายย่าคนสายตาของเขาเต็มไปด้วยความสงสัยโอ้ฉันเหลือบมองลูกสมุนสองคนที่ยืนอยู่ด้านหลังเขาหน้าดำคล้ำพวกเขาจับมุมพวกเรามาที่นี่ลูกสมุนคนหนึ่งตะโกนแล้วหายไปหลังตำรวจทันที พวกเขาจับมุมนาย นายพูดอะไรต้องใช้สมองหน่อย หน้าหมูของนาย คือฉันตีเหรอ นายขู่ฉันเหรอ ลูกสมุนชี้ไปที่ชายร่างใหญ่คนหนึ่ง นั่นแหละคนที่ล่อลวงฉันมาที่นี่ ชายร่างใหญ่หัวเราะดังลั่น หลักฐานอยู่ไหน ลูกสมุนแข็งกร้าว คอแต่ทันใดนั้นก็นึกขึ้นได้ ว่าในบ้านพวกเขายังมีคนตาย ฉันเห็นกับตาเลยว่าตำรวจรีบพุ่งเข้าไปข้างใน ผลที่ได้คือซี่โครงหมูที่ถูกสับเป็นชิ้นๆบนเพดาน ตำรวจทำซี่โครงหมูที่บ้านไม่ผิดกฎหมายนี่นา ฉันหัวเราะถาม ตำรวจหัวเราะเบาๆ ไม่ผิดกฎหมายดูเหมือนจะเป็นความเข้าใจผิด ฉันมาที่นี่ ไอสารเลวคลานลุกขึ้นด้วยสองขาที่สั่นระริก ตำรวจปล่อยให้เป็นแบบนี้ได้ยังไง ตำรวจทำหน้าเคร่งขรึม คุณต้องการอะไร มีหลักฐานฉันจับตัวคนนั้นทันที ฉันเห็นลูกสาวของเขา เขาส่ายหัวปฏิเสธ จากนั้นห้าวก็ยืนตรงขึ้นยกมือไหว ตำรวจ ตำรวจเหนื่อยแล้ว ตำรวจหัวเราะเบาๆ แล้วพยักหน้า ในตอนกลางคืนฉัน เล็ดลอดเข้าไปในโรงเรียนติดรูปภาพ ลูกสองคนข่วนกันไปทั่วทุกที่ ทุกชั้น ทุกห้องถูกแบ่งเท่าๆกัน ต้องให้แน่ใจว่าทุกคนในโรงเรียนได้ชมหน้าตาที่ไร้ยางอายของพวกมัน ช่วงเวลาคลาสสิกที่ไอเอียไม่สามารถควบคุมได้ ฉันถ่ายระยะใกล้ก้นกางเกงสีน้ำตาลและหน้าตาที่เหมือนหมาของพวกมัน เป็นการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบจริงๆ ยุ่งตลอดทั้งปี หก ชั่วโมง ฉันติดรูปภาพไปกว่า สาม ศูนย์ แผ่น แต่ไม่รู้สึกเหนื่อยเลย จิตใจสดชื่นเบาสบายอย่างน่าประหลาดใจ ทำเสร็จเกือบหกโมงเช้า ฉันหาจุดสังเกตที่สวยงาม จุดบุหรี่สูบเพื่อให้ตื่นตัว รอให้นักเรียนกลุ่มนั้นมาถึง ไม่ผิดไปจากที่คาดไว้ รูปภาพชุดนั้นสร้างความฮือฮาขึ้นทันที ช็อกนักเรียนทั้งโรงเรียน พวกเขาพากันมารวมตัวกันรอบโต๊ะเพื่อพูดคุยกันอย่างสนุกสนานในฟอรัม บทความที่กำลังเป็นกระแส เหมือนดอกเห็ดหลังฝนตก ครอบครัวที่อยู่ผลการเรียน แม้กระทั่งประถมที่พวกเขาเคยเรียนก็ถูกขุดขึ้นมาหมด ตอนเช้าครูยังไม่มา ฉันก็เข้าไปในห้องเรียน ประถมทั้งห้องก็เริ่มวุ่นวายทันที โรงเรียนพยายามปกปิดเรื่องนี้ แต่ทุกคนก็รู้เรื่องแล้ว และมีภาพถ่ายชุดใหม่ที่ใครเห็น ฉันก็รู้ว่ามีเรื่องสนุกๆเกิดขึ้น ที่นั่งว่างสองที่นั้น มีสายตาที่กระตือรือร้นกว่า สี่สิบ ผู้จับจ้องมาที่ฉัน ฉันจะทำให้เด็กๆ ผิดหวังได้อย่างไร ฉันถือไมโครโฟน เปิดแล็ปท็อป ภาพที่น่าขยะแขยงของลูกทั้งสอง ก็ปรากฏขึ้นทีละภาพ สองคนนี้เป็นแค่ของว่าง วันนี้ฉันมาที่นี่เพื่อแจ้งให้คุณทราบว่า จุดจบของคุณจะน่าอนาถกว่าพวกเขาเป็นหมื่นเท่า หวังเยี่ยนหยา คุณรอตายไปเลย หวังเยี่ยนหยาเม้มริมฝีปากแน่น กำหมัดแน่น ฉันยังไม่ถึงเกณฑ์ที่กฎหมายจะลงโทษได้ คุณจะทำอะไรฉันได้ ฉันหัวเราะรออีกสองวัน คุณจะรู้ว่าผู้อำนวยการมาถึงด้วยอาการหอบเหนื่อย หน้ากลมเป็นลูกบอลเต็มไปด้วย เหงื่อเม็ดใหญ่เท่าเมล็ดถั่ว กระดุมเสื้อเชิ้ตติดไม่ตรงกัน ดูแล้วรู้เลยว่าเพิ่งวิ่งออกมาจากเท้าด้วยความเร็วสามขาและสี่ขา คุณอยากติดคุกเหรอ ในห้องทำงานเขาขว้างกองรูปถ่ายใส่หน้าฉัน กล้องบันทึกไว้หมดแล้ว นั่นแหละ โอ้ ฉันกลอกตาหาที่นั่งสบายๆมองไปรอบๆ เห็นเก้าอี้ผู้บริหารของเขาทั้งนุ่มทั้งใหญ่ จึงดึงเขาขึ้นมา ฉันนั่งลงอย่างแรงแล้วยกเท้าขึ้นอย่างหยิ่งผย เอาล่ะ คุณไปแจ้งตำรวจเลย ตอนที่ติดรูปฉันใส่หน้ากากปิดมิดชิด มองไม่เห็นหน้าเลยสักนิด ยิ่งกว่านั้นโรงเรียนกำลังรอการพิจารณาเพื่อรับรางวัล ผู้บริหารกำลังจะลงมาตรวจสอบ เขาไม่กล้าให้เกิดการสแกนฉัน ฉันมองหน้าเขาแดงเปลี่ยนเป็นเขียว แล้วก็ม่วง แต่ก็ไม่กล้าพูดอะไรเลย ฉันจึงกระตุ้นเขาต่อไป ท่านผู้อำนวยการผู้ใจดี ฉันช่วยท่านเอง ฉันสารภาพว่าฉันอยากออกทีวีเพื่อขอโทษสังคมทั้งมวล ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพิมพ์ หนึ่งร้อยสิบ นิ้วลอยอยู่เหนือปุ่มเรียก ฉันได้ทบทวนตัวเองหรือยัง เรื่องที่คุณกำลังฟัง ถูกเผยแพร่บนช่อง YouTube ลูกา เขาจับแขนฉันแน่นจนอยากระเบิดปอด แต่ทำอะไรไม่ได้ ในที่สุดคุณต้องการทำอะไร ฉันต้องการทำอะไร ฉันสะบัดมือ เขาออกแล้วหัวเราะเย็นชา คุณไม่รู้หรอว่าฉันต้องการทำอะไร อยากสูบบุหรี่แต่ก็เสียดายของตัวเอง เปิดลิ้นชักออกมาเห็นแม้แต่ต้นไม้ดอกไม้ ก็จัดวางอย่างดี ไอหมอนี่รู้จักใช้ชีวิตจริงๆ ผมหยิบไฟแช็กขึ้นมาจุดบุหรี่สูบลึก แล้วพ่นควันใส่หน้าเขาตรงๆ การแสดงดีๆ เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นครับ ท่านผู้อำนวยการ อย่าเพิ่งร้อนใจไปเลย หวังสู้ซิง อายุ สี่สิบสี่ ปี จบการศึกษาชั้นประถมศึกษา เคยเป็นช่างก่อสร้าง หลังจากนั้นก็ไปทำงานก่อสร้างกับญาติที่เป็นผู้รับเหมา แต่ไม่สะอาดสะอ้าน แอบขายวัสดุก่อสร้าง ถูกจับได้ จึงถูกไล่ออก หวังสู้ซิงเปลี่ยนไปทำงาน ในโรงงานเป็นเวลา สิบ ปียืนอยู่บนสายการผลิต สุดท้ายก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าทีมเล็กๆ จากห้าวตบโต๊ะดังลั่น ไอเด็กแวตัวเล็กๆ อย่างนี้ก็กล้ามาทำเป็นพ่อคน ฉันหัวเราะเบาๆ ตอนนี้แม่ลูกคู่นั้นติดกันเป็นปาท่องโก๋ ทุกวันก็ไปรับส่งหวังเยียนหยาที่โรงเรียน ดูเหมือนว่าวันนั้นจะทำให้พวกเขากลัวจริงๆ ห้าวพูดว่ากลัวก็ถูกแล้ว ฉันมี สอบสวนแล้วลูกชายสองคนนั้นก็อื้อราดกางเกง จนถึงตอนนี้ยังไม่หายจากบาดแผลทางจิตอย่างหนัก คงรักษาไม่หายไปตลอดชีวิต ตอนนี้ชายร่างกำยำผลักประตูเข้ามา ท่านเจ้าค่ะ เสร็จแล้วเร็วขนาดนี้เลยเหรอคะ ฉันรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เรื่องเล็กน้อยจากห้าว เขาหัวเราะเยาะใจถึงขนาดนี้เลยนะ ทุ่มเงินไปหนึ่งล้านหยวน ไม่มีใครกล้า ไม่ให้เกียรติหวังสู้ซิงเลย หวังสู้ซิงมีนิสัยชอบเล่นไพ่ ตลอดทั้งวัน คลุกคลีอยู่ในห้องเล่นไพ่ เกือบตลอดเวลา เล่นทั้งคืนทั้งวัน การพนันเล็กๆน้อยๆ อาจไม่ช่วยให้คลายเครียด แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้ติดการพนันมากขึ้น เนื่องจากรู้จักคนน้อย ไม่มีใครเคยพาเขาไปเล่นการพนันใต้ดิน เราจ่ายไป สิบล้าน ติดสินบนเพื่อนร่วมโต๊ะของชายชรา ตามคำสั่งทุกครั้งที่เล่นแพ้ วันแรกแพ้ ห้าร้อย วันที่สองแพ้ หนึ่งพัน วันที่สามแพ้ ห้าพัน ยิ่งแพ้ก็ยิ่งหนัก แต่กระเป๋าของเขาก็ไม่เห็นจะหมดลง หลังจากผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ หวังสู้ซิงก็ทนไม่ไหว โชคดีที่เขาถูกหลอกให้เชื่อว่าเขาชนะ เงินมาจากไหนกัน เพื่อนร่วมโต๊ะของเขายิ้มเยาะ ไม่รู้จะทำยังไง ฉันก็ให้แก่ชนะไปแล้ว ยังสงสัยอีกทั้งบ่าย หวังสู้ซิงพยายามทุกวิถีทาง เพื่อล้วงข้อมูลจากชายคนนั้น แต่เขาก็เงียบเป็นเป่าปาก จนถึงเย็นเราให้เพื่อนร่วมโต๊ะคนนั้นไปคาสิโน ปรากฏว่าหวังสู้ซิงแอบตามไปข้างหลังเหมือนขโมย หนึ่งชั่วโมงต่อมา เราใส่เงิน สามสิบ ล้านหยวนลงในกระเป๋าของเพื่อนร่วมโต๊ะคนนั้น ทันทีที่เขาเดินออกจากคาสิโน ประตูวังซูซิงพุ่งเข้ามาแต่กระเป๋าแม่ของเขา มีเงินเยอะขนาดนี้ เอาไปทำอะไร ชายคนนั้นแกล้งทำเป็นกลัว และพูดเบาๆเงินชนะหมดแล้ว วังซูซิงขมวดคิ้วด้วยความสงสัย ข้างในนั่นคือคาสิโนใต้ดินเหรอ เพื่อนดึงเขาไปกระซิบที่มุม ฉันบอกนายคนเดียว ห้ามแพร่กระจาย ข้างในมีแต่เจ้าพ่อ ทุกคืนมีการซื้อขายหลายร้อยล้าน แค่เก็บได้นิดหน่อยก็ใช้ได้ทั้งปี ด้วยฝีมือการเล่นไพ่อย่างนายก็ชนะ นายโง่เหรอ แค่ดูว่าใครโชคดีแล้ววางตามคนนั้น ก็ชนะง่ายๆแค่นี้แหละ จากหูฟังก็มีเสียงกลืนน้ำลายของวังซูซิง ฉันและ จากนั้นห่าวหันไปมองหน้ากันแล้วหัวเราะเยาะ ป่าติดเบ็ดแล้ว ครั้งแรกที่หวังซูซิงยังระมัดระวัง นำเงินมาเพียง สามล้านหยวน ซ่งจูซวงโบกมือครั้งเดียว ก็ทำให้เขาชนะไป สามสิบ ล้านหยวน ดวงตาของชายชรา ก็แดงก่ำทันที มีครั้งแรกก็ต้องมีครั้งที่สอง สาม เจ้าส่งให้เขาชนะติดต่อกัน ห้าสิบ ล้าน หกสิบ ล้าน หนึ่งร้อย ล้าน ในจุดสูงสุดคืนเดียว ชนะไป หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านหยวน ความกล้าของหวังซู่ซิงยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เงินทุนเริ่มต้นก็สูงถึง หนึ่งร้อย ล้านหยวน ฉันนั่งคำนวณเงิน หนึ่ง ล้านหยวนที่ให้เจ้าส่งไปเกือบหมดแล้ว ฉันถามว่าไม่กลัวเก็บไม่พอเหรอ เจ้าส่งเพียงแค่ยิ้มเพื่อล่อให้สุนัขติดการพนัน ต้องให้มันได้ลิ้มรสความหวานให้พอเสียก่อน ด้านหน้าจึงจะมีน้ำผึ้ง ด้านหลังคือมีดที่ก้าวเข้าไปในบ่อน แล้วก็มีแต่ทางตัน ไม่มีทางหยุดได้ หนึ่งเดือนต่อมาตาข่ายเริ่มเก็บเกี่ยว วังซูจิงเริ่มชนะน้อยแพ้มาก ชนะก็ชนะเล็กน้อย แพ้ก็เสียเงินจำนวนมาก เอาเงินที่ติดตัวมาใช้จนหมด เจ้าของบ่อนก็ให้เขาเซ็นสัญญาเป็นหนี้ ครั้งละ หนึ่งร้อย ศูนย์ สองร้อย ศูนย์หยวน ทันทีหลังจากนั้นก็ให้เขาชนะกลับมาเล็กน้อย เพื่อให้แน่ใจว่าเขามีเงินติดตัวกลับบ้านเสมอหลายสิบล้านหยวน ด้วยเหตุนี้เขาจึงไม่สนใจว่าเซ็นสัญญาเป็นหนี้ไปเท่าไหร่ คิดว่าตัวเองเป็นเทพแห่งการพนัน เป็นผู้ชนะเสมอ ครึ่งเดือนต่อมาเอกสารนี้ของวังซูจิง